สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ กับนัทโปรฟอร์ดนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่ผมนำรถ ฟอร์ด เรนเจอร์ นะครับมาให้ทุกคนได้ชมกันนะครับ บอกเลยนะครับว่ารถวันนี้นะครับจะพิเศษอย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเป็นรถรุ่นที่ขายดีมากๆนะตอนนี้เลยนะครับ รุ่นนี้ก็คือรุ่น XL+Sport นะครับ ตัวนี้เป็นโมเดลปี 2021 นะครับ ซึ่งราคาค่าตัวคันนี้เนี่ยจะอยู่ที่ 692,000 บาทนะครับ ไม่แพงเลยนะครับ กับราคาค่าตัวเจ้าคันนี้นะครับ กับออปชันที่ได้มาค่อนข้างเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ เครื่องยนต์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของหน้าจอนะครับ แล้วก็ระบบโทรฉุกเฉินนะครับ เมื่อรถเกิดอุบัติเหตุด้วย ตัวนี้ก็จะมีระบบความปลอดภัยเข้ามาให้ด้วยนะครับผม โอเคนะครับ รถคันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ 2002 ดีเซลเทอร์โบนะครับ แรงม้าสูงสุดจะอยู่ที่ 160 แรงม้านะครับ และแรงบิดสูงสุดจะได้อยู่ที่ 385 นิวตันเมตรนะครับ เรียกได้ว่าบรรทุกกันได้หนักๆ แล้วก็แรงบิดเนี่ยสูงมากจริงๆเลยนะครับผม โอเคนะฮะ ก่อนที่เราจะไปชมรถคันนี้กันนะครับ ก็ฝาก คุณผู้ชมทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ว่ารถคันนี้แต่งอะไรเพิ่มไปบ้างนะครับ แล้วก็มีออปชันอะไรพิเศษบ้างนะครับสำหรับคันนี้มาดูกันเลยครับ มาเริ่มที่ด้านหน้าสำหรับรถคันนี้กันเลยนะครับ ด้านหน้าคันนี้นะครับ มีการเปลี่ยน กันชนหน้าใหม่นะครับ โดยตัวนี้นะครับ ลูกค้าเลือกเป็นตัวของ F150 นะครับ ผมได้ติดตั้งให้ลูกค้าอย่างดีเลยนะครับ โดยตัว F150 เนี่ยจะประกอบไปด้วยกระจังหน้า Raptor แบบนี้นะครับ มาพร้อมกับฟอนต์ FORD นะครับ ตัวนี้เป็นสีดำตัดด้วยขอบสีขาวแบบนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถเลือกได้เลยนะครับ ว่าลูกค้าอยากได้เป็นสีไหนนะครับ แต่ว่าคืออันนี้เลือกเป็นสีขาวนะครับ เพราะว่าให้มันดูแมทกับตัวสีของตัวรถคันนี้นะครับ โอเคนะฮะแล้วมาดูที่ตรงนี้นะครับ จะมีไฟ เส้นๆแบบนี้นะครับ เป็น LED นะครับเขาเรียกว่าไฟเต็มช่องนะครับ ตรงนี้เนี่ยผมก็ติดเพิ่มเติมให้กับลูกค้าเข้าไปด้วยนะครับผม โอเคนะฮะเรามาดูกันต่อที่กันชนด้านล่างนะครับ กันชนของตัว F150 นะครับ จะมาพร้อมกับไฟตัว C นะครับ แล้วก็กันชนด้านล่างจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ ชิ้นงานจะเป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ ออกแบบมาอย่างสวยงามเลยนะฮะ โอเคนะครับ แล้วมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับรุ่นนี้จริงๆแล้วไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ แต่ว่าผมก็ได้เพิ่มเติมไปให้กับลูกค้านะครับ ติดมาแบบนี้เลยนะครับผม โอเคครับผม มาดูที่ด้านบนกันต่อนะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับ ไฟเดิมของรุ่น XL Passport นะครับ จะเป็นไฟฮาโลเจนนะครับ แต่ว่าผมได้อัปเกรดไฟขึ้นมาให้นะครับ โดยอัปเกรดเป็นไฟหน้า Mustang นะครับ ไฟหน้า Mustang นะครับ ก็จะเพิ่มครีบข้างใน 3 ดวงตรงนี้นะครับ เป็นครีบฉลามนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับไฟ Daylight ตรงนี้นะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตัวนี้ผมใส่เป็น Red นะครับ เป็น Red Devil นะครับ ก็คือเป็นดวงตาสีแดงนะครับ และมาพร้อมกับวงแหวนข้างในนะครับ ตัวนี้ใส่เป็นแบบวงกลมให้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผมเสริมความหล่อให้ด้วยนะครับ โดยการ ติดครอบไฟหน้าเข้าไปให้นะครับ เพื่อให้ไฟหน้ามันดูดุมากยิ่งขึ้นนะครับผม โอเคนะฮะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงฝากระโปรงกันบ้างนะครับ คันนี้นะครับผม ติดสกู๊ปทรงเตี้ยนะครับ แล้วก็ทำสี two-tone สีขาวตัดกับสีดำด้านมาให้นะครับ และด้านข้างตรงนี้ก็จะติดสติกเกอร์ Ranger มาให้นะครับ สวยๆแบบนี้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ภายในห้องเครื่องคันนี้นะครับ จะมีโช้คผ่อนแรงที่ฝากระโปรงนะครับ แล้วก็คันนี้จุดเด่นของรถคันนี้นะครับ จะมีการจัดวางเครื่องยนต์ที่สูงนะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยสามารถลุยน้ำได้สูงถึง 80 เซนเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ช่วงนี้น้ำท่วมด้วยนะครับ เรียกได้ว่าซื้อคันนี้ไปใช้นะครับ เหมาะที่สุดแล้วครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างกันนะครับ ว่าผมติดตั้งอะไรเพิ่มมาให้ลูกค้าบ้างนะครับ ด้านข้างคันนี้นะครับ ผมได้ติดตั้งซุ้มล้อขนาด 6 นิ้วนะครับ แบบมีหมุดนะครับ แล้วก็ชิ้นงานนะครับ จะเป็นสีดำด้านนะครับ หมุดตรงนี้เป็นหมุดหลอกนะครับ เราไม่ได้เจาะตัวรถแต่อย่างใดนะครับผม แล้วก็มาดูที่ล้อแม็กกันบ้างนะครับ รุ่นเดิมของ XL Passport นะครับ ล้อจะเป็นล้อขอบ 17 นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ แต่อันนี้ลูกค้าได้ทำการ turn นะครับ โดยเลือกลายแม็กนะครับ ซึ่งแม็กเนี่ยผมจะ มีลายให้ลูกค้าเลือกนะครับ และอันนี้ก็เป็นแม็กขอบ 16 นะครับ เป็นสีดำนะครับ แล้วข้างในจะเป็นสี เทาด้านๆหน่อยนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยลูกค้าเป็นคนเลือกเองนะครับ แล้วก็เป็นขอบ 16 แล้วก็มาพร้อมกับนี่เลยครับ ยาง Monster นะครับ AP3 นะครับ ซึ่งลายดอกเนี่ยมันให้ความดูวิบากแล้วก็ ดูเท่มากยิ่งขึ้นเลยด้วยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยก็ใช้งานได้ทุกพื้นสภาพผิวถนนเลยนะครับผม โอเคนะฮะ แล้วก็มาพูดกันถึงระบบ เบรกกันบ้างนะครับ ตัวนี้จะเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ มาพร้อมกับระบบ ABS EBD นะครับผม ซึ่งเป็นตัวช่วย ป้องกันล้อล็อกแล้วก็กระจายแรงเบรกนะครับทำให้เราเนี่ยควบคุมรถได้ดีนะครับ ในเวลาที่เราเบรกกระทันหันนะครับผม โอเคนะฮะ แล้วเรามาดูกันต่อที่ด้านบนนะครับ ครอบแก้มตรงนี้นะครับจะเป็นสีดำด้านนะครับผมแล้วก็จะมีสัญลักษณ์บอกว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะฮะ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ มาดูตรงนี้นะครับ ชุดพวกนี้นะครับ พวกกระจกมองข้างหรือว่าเบ้ามือจับประตูนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านทั้งหมดเลยสำหรับในตัว XL Plus Sport คันนี้นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ ผมติดคิ้วกันสาดให้นะครับ ทั้ง 4 บานเลยนะครับ ส่วนด้านบนผมเพิ่มเป็นราวหลังคาให้นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะเพิ่มความสปอร์ตให้กับตัวรถนะครับผม ด้านล่างนะครับจะมีสติกเกอร์คำว่า Ranger นะครับ อันนี้ก็คือผม ติดให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็ลูกค้าเนี่ยคนนี้เขาชอบแบบไม่เยอะมากนะครับ เลยเอาเป็นแค่ตัวหนังสือแบบนี้นะครับ ราวบันไดนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ ของเดิมจากโรงงานนะครับ แล้วก็บอกเลยว่าแข็งแรงมากทีเดียวเลยครับผม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราชมด้านข้างกันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันบ้างนะครับ ในส่วนของด้านท้ายนะครับXL Passport นะครับ จะมีกันชนมาให้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นสีดำแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็ที่ผมเพิ่มเติมมาให้นะครับ ก็จะเป็นชุดครอบด้านหลังนะครับ ก็จะมีครอบไฟท้ายนะครับ สีดำด้านนะครับ แล้วก็มีครอบกระบะท้ายปลายดาบแบบนี้นะครับผม เก็บงานให้อย่างดีเลยนะครับ โลโก้ฟอร์ดด้านหลังนะครับ จะเป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะครับ และลายสติกเกอร์เนี่ยก็จะพาดมาแบบนี้นะครับผม โอเคนะฮะ แล้วส่วนที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือกระบะ liner นะครับ อันนี้เนี่ยผมจะติดตั้งให้กับลูกค้า ทุกคันเลยนะครับ และเรามาพูดถึงช่วงล่างรถคันนี้กันบ้างนะครับ คันนี้นะครับแชสซีนะครับจะเป็นแชสซีชิ้นใหญ่นะครับ แล้วก็หล่อขึ้นมาเป็นชิ้นเดียวนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจะทำให้ ตัวแชสซีของรถนะครับ ซึ่งเป็นกระดูกสันหลังของตัวรถนะครับ มันจะมีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานมากๆเลยนะครับ และทำให้รถคันนี้เนี่ยสามารถบรรทุกได้หนักถึง 1.3 ตันเลยทีเดียวนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นจุดเด่นของรถฟอร์ดนะครับ เพราะว่ากระบะของเรานะครับ มีความลึก มากเลยนะครับ ลึกถึง 511 มิลเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถจุของได้เยอะ มากๆเลยนะครับ โอเคนะครับ ภายนอกแล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อนะครับ ว่าคันนี้พิเศษอย่างไรบ้างนะครับผม ภายในคันนี้นะครับจะเป็นสีดำหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับนี่ด้วยนะครับ พวงมาลัยมอเตอร์ไฟฟ้านะครับ ซึ่งพวงมาลัยมอเตอร์ไฟฟ้าตัวนี้นะครับ เราจะไม่ต้องเติมน้ำมันเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมด แล้วก็ในความเร็วสูงนะครับ ตัวนี้ก็จะทำการหน่วงให้ด้วยนะครับ และในความเร็วต่ำเนี่ยพวงมาลัยก็จะเบามากเลยนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คันนี้จริงๆแล้วรถคันนี้นะครับ เป็นเบาะผ้านะครับ ผมได้ทำการเปลี่ยนเพิ่มเติมให้ลูกค้านะครับ โดยใส่เบาะหนังให้กับลูกค้านะครับ แล้วก็เดินด้ายสีแดงมาให้อย่างดีเลยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับจะมาพร้อมกับหน้าจอนะครับ เป็นหน้าจอ sync ใหม่นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ คันนี้จะมีระบบโทรฉุกเฉินเมื่อรถเกิดอุบัติเหตุด้วยนะครับ เพียงแค่เรา sync โทรศัพท์ไว้กับตัวหน้าจอนะครับ แล้วก็นี่แหละครับ ผมติด กล้องหน้ากับกล้องมองหลังให้นะครับ จะอยู่ที่กระจกตรงนี้แบบนี้เลยนะครับผม โอเคนะฮะเดี๋ยวในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยว เราไปพูดถึงเรื่องโปรโมชั่นกันด้านหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรถ Ford XL+Sport คันนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อทักเข้ามาคุยกับผมได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ พร้อมกับเบอร์ติดต่อนะครับ เบอร์ของผมก็คือ 095 นะครับ 6294141 นะครับ แล้วก็ลูกค้าท่านใดอยากแต่งรถหล่อๆแบบนี้ พร้อมใช้งาน ก็สามารถ เข้ามาคุยได้เลยครับ ผมยินดีให้คำปรึกษาแล้วก็บริการให้อย่างดีเลยนะครับ ผมมีบริการจัดส่งรถให้ถึงบ้านเลยนะครับ ไม่ว่าลูกค้าอยู่ที่ไหนนะครับ เราก็ยินดีขับรถไปส่งให้ถึงที่เลยนะครับ ส่วนในเรื่องของการจัดไฟแนนซ์ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆนะครับ ผมก็ให้คำปรึกษาลูกค้าทุกเคสเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้อง ฝาก รถคันนี้ด้วยนะครับ ว่าถูกใจใครไหม ถ้าใครสนใจเนี่ยก็อย่าลืมผมนัทฟอร์ดนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ